คุณนพดลมีปัญหาปวดไหล่
ครับ
เป็นอะไรฮะมีอาการยังไง
คือปวดไหล่นี่ผมก็ไม่ทราบสาเหตุที่แท้จริง
ไหล่ซ้ายหรือขวาฮะ
เป็นไหล่ซ้ายตั้งแต่
ไหล่ซ้ายอ่าฮะ
นี่
อ๋อตั้งแต่
ตั้งแต่ข้อศอก
ข้อศอกไล่ขึ้นมา
แต่ข้อศอกในกล้ามเนื้อตรงนี้ไม่ปวดแต่มันปวดในกระดูก แต่ปวดไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าเรา รำคาญ แต่เอ็นตรงนี้เนี่ยคือตรงกล้ามเนื้อไหล่เนี่ยถึงคอเนี่ยมาตรงนี้
ครับ
มันปวดจนรำคาญ
สะบักใช่ไหมฮะ
ลามไปถึงสะบัก
อ๋อ
แต่ปวดหนักปวดตรงเส้นเอ็นนี้
เคยไปหาหมอปรึกษาไหมครับว่าปวดเพราะอะไร
ก็ ไม่เคยไปหาหมอแต่
มีเอ็กซเรย์ไหมมีไปตรวจไหมฮะ
ไม่มี แต่ครั้นี้มันผมนี่มีอาชีพเป็นมัคคุเทศก์
ครับ
สมัยก่อนเมื่อสัก10 ปี10 กว่าปีที่แล้วเนี่ยมันนิยมกระเป๋าสะพายอาจารย์
อ๋อพวกสะพายกระเป๋า
แล้วเราก็ต้องใส่คอมพิวเตอร์ใส่หนังสือดิกชันนารีใส่แล้วเข้าไปก็สะพายแล้วก็ออกทำทัวร์ เดินทั้งวันน่ะกับ
มันก็กด
แต่ตอนนั้นมันไม่รู้สึกอะไรเนี่ยมันไม่รู้สึก
จริงๆเป็นคนถนัดซ้ายถนัดขวา
ถนัดซ้าย
อ๋อถนัดซ้ายด้วยใช้คอมพิวเตอร์ด้วยไหมฮะ
ครับถนัดซ้าย ใช่ครับ
มีใช้คอมพิวเตอร์ด้วย
แล้วก็มา 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกมันปวดมากอ่ะปวดจนรำคาญ
ครับ
จนกระทั่งบางทีก็ต้องด่าคำพุทธวาทออกมาเลยเพราะว่าเราทนไม่ไหว
อืม
คือเดินเดินอยู่มันก็ปวดเหมือนกับเราหิ้วของเหมือนเดิมอย่างนู้นน่ะ
อ๋อแต่ตอนหนุ่มๆไม่เป็น
ไม่เป็น
ปวดแล้วก็มีทานยามีอะไรยังไงแก้ยังไง
ปวด ไม่มีเพราะว่าเหมือนกับคุณป้าเนี่ยคือไม่ชอบทาน
อ๋อเขาไม่ทานยา
ไม่ค่อยชอบ
อ่าฮะ
คือถ้ามันเป็นคิดว่าเดี๋ยวเดียวไปนวดสักพักหนึ่งมันก็คงหาย
แล้วก็ไปนวด
แล้วก็ไปนวด ไปนวดมันก็หาย
อืม
แล้วตอนนี้ผมเรียนเภสัชไอแผนโบราณอยู่
ครับ
เขาก็บอกก็มีเพื่อนเยอะแยะนะครับเขาเรียนนวดก็มีเขาเรียนอะไรอะไรก็สารพัด เขาก็แนะนำบอกว่าเอา เส้นมันทับ
เส้นทับ
เส้นทับเราก็ไปเอาลองหน่อยเส้นทับ
อ๋อ ก็ต้องงัดออก
ครับ <laughs> แล้วก็เอาตรงนั้นแหละเอาตรงห้องเรียนนั่นแหละเขาก็บีบนวดบีบเอ๊ะรู้สึกมันดีขึ้นนะ
อืม ครับผ่านไป
ถ้าผ่านไปเลิกเรียนเสร็จปุ๊บกลับไปบ้านเอาอีกแล้ว มันกลับมาอีกเหมือนเดิม
<laughs>
ปวดเหมือนเดิมไม่มีผิดเอ๊ะเราก็ เขาก็บอกว่าลองบริหาร
อืม
เราก็กลับไปบริหาร ยิ่งบริหารยิ่งปวดเข้าเขาเนี่ย
ครับ
ก็เลยต้องเลิก
เอาแล้วไอ้เรื่องเก๊าท์อ่ะ
เก๊าเนี่ยมันเป็นอย่างนี้อยู่ๆมันมีวันหนึ่งเมื่อ4 ปีที่แล้วเนี่ย เราก็ปวดเงียบๆอยู่ใน
ตะตุ่ม
ตาตุ่ม เราก็ไม่ได้นึกว่าจะเป็นอะไร
ครับ
ยาเราก็ไม่กินเพราะไม่อยากกินยาก็นึกว่าเอ้ยคงจะเดินมากหรืออะไรพวกนี้
อืม
ผมก็หยุด4 ชั่วโมงเท่านั้นแหละมันบวมให้เห็นเลย
ข้างเดียว
ข้างเดียวตาตุ่มข้างนี้
อ่าอ่าฮะ
มันบวมให้เห็นเลย
บวมขึ้นมา
5 ชั่วโมงปุ๊บเดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้นะครับ
ครับ
ถ้าเดินแล้วมันเหมือนจะล้มเลยเพราะมันเจ็บมาก
อืม อันนี้ไปหาหมอไหมฮะ
ก็ไม่หาไม่หา
ไม่ไปหาอีก
ไม่
อ่ะแล้วคิดว่าเป็นอะไรอะฮะ
ไป ผมเชื่อแน่ๆนอนๆว่ามันเป็นเก๊าท์เพราะลักษณะที่เราชอบก็คือกินเป็ดกินไก่
แสดงว่าสองอาการนี้ไม่เคยไปหาหมอเลย
ไม่เคยไปหา
<laughs> ดีแล้วถ้างั้นตอนนี้ผมมีอาจารย์สองท่านอยู่ตรงนี้ในฐานะที่อาจจะไม่ใช่หมอแต่ว่าจากอาการคร่าวๆน่าจะเป็นอะไรเอาจากหัวไหล่ครับอาจารย์
เข้าใจว่านะคะเนื่องจากสะพายของหนักๆเอาไว้เยอะตอนหนุ่มๆนะคะ
ครับ
แล้วก็มันไปกดทับอยู่ตลอดเวลา
อืม
ซึ่งอันนี้เข้าใจว่ามันจะเป็นแบบเอ็นยึดมากกว่า
เอ็นยึด
ค่ะ
อ่า
ซึ่งถ้าไปหาหมอเขาก็จะให้ยาคลายเส้นนั่นนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับอย่างที่หมอพูดถูก
น่าจะมาจากอันนี้ ฮะ
พอไปร้านขายยาอาตีปุ๊บเขาบอก เส้นยึด
อ่า
เขาก็ให้ยาคลายเส้นมา
ยาคลายเส้นยาคลายกล้ามเนื้อนะฮะ
พอทานไปปุ๊บสัก 2-3 ชั่วโมงหายไป 2-3 ชั่วโมง เอาอีกสักหน่อยกลับมา
นี่ค่ะเพราะว่ายาเนี่ย มัน ระงับแค่อาการหรือแก้ไขเฉพาะอาการแต่มันไม่ได้แก้ไขที่ต้นเหตุไงคะเพราะฉะนั้นพอหมดฤทธิ์ยาอาการมันก็กลับคืนมาใหม่
ครับ อืมไม่ได้รักษาให้หาย ครับ
นะ
แล้วที่ตาตุ่ม
แล้ว ที่ตาตุ่มนี่อาจจะเป็นเก๊าก็ได้นะคะแต่เพราะว่าเก๊านี่เวลามันบวมขึ้นมาแล้วมันจะเกิดอาการอักเสบรุนแรงทันทีทันใด
อืม ครับ
ซึ่งเก๊านี่ถ้าบางคนที่เป็นเก๊าทั้งขาทั้งแขนอะไรเงี้ยนะมันจะขยับตัวไม่ได้เลยเพราะขยับแล้วมันจะปวด
อืม คุณลุงเป็นกี่จุดฮะ
ตอนแรกนี่เป็นจุดเดียวจุดนี้แต่พอก่อนที่จะทาน
อ่า
BIM เนี่ย
ครับ
คือทาน BIM มันนี่ประมาณ6 เดือน ก่อนที่จะทาน BIM นี้มันเริ่มที่จะมาที่ข้อนิ้ว
โอ้
คราวนี้มันเริ่มติดขัด เราก็เห็นเพื่อนเขาเป็นแล้วเขาไม่ได้รักษาเขารักษาไม่ถูกวิธียังไง ข้อนี้มันออกมาเหมือนกับ ต้นไม้ที่เราไปตอนมันอะหรือมันหักอะ
มันบิดนะฮะเออ
พอมันหักแล้วเราไปต่อมันนะมันก็ออกมาพอก
เป็นตุ่มเป็นตุ่มเออ
เป็นตุ่ม เรากลัวเราอายคนอ่ะเราไม่ได้
<laughs>
<laughs> ก็ต้อง
อ่ะแล้วระหว่างที่เป็นหนักๆอย่างนี้ก็ไม่ไปหาหมออีกเหรอฮะ
ไม่ไป
เออ
ก็ยาก็ยังอยู่ทุกวันนี้คือไปซื้อยาตามร้านหมอตีมากิน
ซื้อเอาเองหมดเลย
ซื้อเอาเอง ไปรักษาเภสัชตามร้านนั่นแหละ
เอาแล้วใครไปบอกว่า BIM มันช่วยได้
ก็มีวันหนึ่งผมไปเรียนที่วัดมหาธาตุ
ครับ
ไปเรียนเภสัชนี่แหละเภสัชแผนโบราณเนี่ย
อ่าอ่าอ่าอืม
กับหมอเนี่ยก็ไปเจอนั่นนะเจรภาเนี่ย
ครับเขาบอกให้กินยังไงฮะ
ก็เริ่มต้นวันที่26ผมจำได้ดีมากกรกฎาคม
26 มกราคม
26 กรกฎาคม
กรกฎาคม
ครับกรกฎาคมปีกาย
อ่า อ่า
ก็ทานอยู่2 เม็ด ตื่นเช้ามาแล้ว เอ๊ะ สงสัยอุปทานนะ เอ๊ะรู้สึกมันดีๆขึ้นนะแล้วก็วันนี้ขยับไหล่ขยับเอ่ย
ทาน2 เม็ดตอนไหนฮะ
ทาน 2 เม็ดตอนก่อนนอน
ก่อนนอนเป็นเวลากี่วันถึงรู้สึกว่าดีขึ้น
ครับก่อนนอน วันเดียวนั่นแหละ ตื่นขึ้นมาเช้าของวันอีกวันหนึ่งแล้วก็รู้สึก
คืนนี้ทานก่อนนอนพรุ่งนี้ตื่นมา รู้สึกเลย
รู้สึกเราก็มาขยับมันหายจริงหรือเปล่าก็นึกว่าเป็นอุปทาน
อ่า
แต่โอเคแล้วก็ปล่อยไปแล้วก็ทานไปเรื่อย จนถึงวันที่4 สิงหา
ครับ
เอ้ย ยานี่มันดีนี่หว่าให้มันเร็วๆขึ้นอีกหน่อย
มันไม่ใช่ยา
ครับ
คุณลุง
อยากให้มันหายเร็วขึ้น
<laughs> อ๋อ
ฟาดเข้าไปอีก2เช้า
เป็นเช้าสอง
2 เย็น 2 ครับ
ก่อนนอนสอง อ่าฮะ
กินอยู่2 วันตูดออกเลย
ฮะ
ตูดออก
คือแปลว่าอะไรฮะตูดอก
มันมีลักษณะคล้ายๆกับมันเป็นตุ่มตัวหนึ่งอ่ะ มันโผล่ออกมาจากรูทวาร
อาจารย์2 เม็ดช่วงแรกทานแล้วดีขึ้นเลย
เม็ดเลือดขาว มันจะมีลดการหลั่ง interleukin 17 แล้วก็
อืม
TNF alpha
อ่าฮะ
ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้มีความรุนแรงของอาการอักเสบ
ครับ
นะครับ ถ้ามันลดลงอาการอักเสบก็
ก็หายไป
จะลดลง
ครับ
แล้วค่อนข้างจะเร็วนะครับค่อนข้างจะเร็ว
ซึ่งแสดงว่าอาการที่ไหลเนี่ยน่าจะเป็นเอ็นอักเสบ
ใช่ครับ
นะฮะอ่ะเสร็จแล้วต่อมามี <laughs> พอเพิ่มปริมาณ
พอเพิ่มปริมาณอยากหายเร็ว มันคล้ายๆมีตุ่มออกมาจากรูทวาร
เออเหมือนฤทธิ์สีดวง
แล้วเดินมานี่เรารู้สึกเลยว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่ข้างในแล้วก็ตกใจ ก็เข้าห้องน้ำสำรวจตัวเองมีจริงๆแล้วมันจะมีอยู่ในลักษณะของ น้ำหล่อลื่นมันลื่นๆแต่มันทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรอยู่
เออ
ในทวารเรา
ทำยังไงต่อดีฮะ
ก็มานั่งอ่านดูใช่ไหมครับแล้วก็ทบทวนดูอ่ะก็หยุดดีกว่า ก็หยุดแล้วอาการที่แบบ
ครับ
ขี้ตามันออกอย่างนี้หรือว่าอาการในทวารเนี่ย
อืมอืม
มันก็จะเริ่มซาลงไป หยุดอยู่7 วัน
อืม
คือไม่กินเลยนะ
ครับ
เม็ดเดียวก็ไม่กิน
อ๋อคือหยุดเลย7 วัน
กลับจะกลัวแล้ว
อ่า
<laughs> ประมาณ6 วัน 7 วันนี่มันหาย
ก็หายไปกลับไปเป็นปกติ
ก็หายไปครับ
อืม
แต่ว่าอาการปวดเริ่มมาแล้ว
อ๋อไอ้ปวดไหล่เริ่มมาไอ้เกาเริ่มมา
อาการปวดไหล่เริ่มมาอีกแล้ว เริ่มมาอีก
อ๋อ
ผมก็เลยคิดว่าเรากลับไปสูตรเดิมดีกว่าคือกินวันละ2 เม็ด
แค่2 เม็ดพอ
แค่2 เม็ดพอ
อืม
มันก็ดีขึ้นดีขึ้นมาตลอด
หลังจากนั้นก็ทานมาตลอด
ทานมาตลอดแล้วก็ไอ้นิ้วเนี่ยที่ว่าเคยมีอาการนี่
ถึงปัจจุบันนี้ ครับ
มันหายไปเลยโดยเราก็ไม่ได้ติดตามเพราะว่า
อืม
มันเพิ่งจะเริ่มเป็นเราก็ไม่ได้ใส่ใจเหมือนกับไหล
ครับ
มันก็ลืมไปแล้วก็ไม่เป็นอีกเลย
อันนี้ทานมาแล้ว6 เดือน
ครับทานมาแล้ว6 เดือน เรื่องเก๊า มันก็หายอีก
อืม
โดยไม่ต้องทานยาที่เราเคยซื้อมาไอ้กล่องละ700-800 บาทเนี่ย
ก็หยุดเลย
ก็หยุด
เออ
คราวนี้ก็ลองอีก เพราะผมไม่ค่อยเชื่ออะไรมาก
อ่าฮะ
ลองอีกคราวนี้กินแต่เป็ดเป็ดย่างเอ้ยก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ้ยข้าวมันไก่เอ้ยฟาดมันหมด
<laughs> อ๋อจะท้าพิสูจน์ดู
ท้าพิสูจน์ท้าหมอนี่แหละ <laughs> ยอดกฐินเอ่ยกินส้มตำ
ที่เขาว่ามันเป็นตัว
ที่เขาว่ามันเป็นตัวอย่างเงี้ย
อ่า
กินเรียบ
ทำให้กรดยูริกขึ้น
แต่มันก็ไม่เคยโผล่มาให้เห็น
ทุกวันนี้กินอยู่ไหมฮะ
กิ
กินปกติเลย
นปกติเลย
อาจารย์ครับผมสงสัยถามเรื่องอาการเก๊าท์ ว่าทำไมมันถึงดีขึ้นด้วยฮะเอาโอเคอาการเอ็นอักเสบเนี่ยเมื่อสักครู่อาจารย์พิเชษตอบแล้วว่าน่าจะหาย
ก็เก๊านี่มันก็ที่ปวดบวมนั้นก็คือการอักเสบชนิดหนึ่ง
อ๋อเราจะเรียกว่าเก๊าท์อักเสบ
มันไปลดอาการอักเสบค่ะไปลดอาการอักเสบมันก็หายปวดหายบวมนะคะ
เออเออ ครับอือฮึแต่ไอ้2 เม็ดที่เพิ่มปริมาณนี่ไม่ทราบใช่ไหม
มันคือมันไม่ทราบว่าคุณลุงเนี่ยเป็นอยู่ก่อนหรือเปล่าคือมันอาจจะเป็น
อืม
ที่เราเรียกริดสีดวงหลบในอะนะคะ
ครับใช่
แล้วก็เผอิญวันนั้นอาจจะไปถ่ายมันอาจจะมาบังเอิญกันพอดีแล้วก็อาจจะ
เออ
อุจจาระแข็งหรือเปล่า
ครับ
นะคะแล้วพอเราเบ่งเนี่ยมันจะโผล่มาข้างนอก
อืม
ไอ้ที่เป็นเมือกนั่นเรื่องปกติเพราะว่า มันจะต้องมีเมือกหล่อลื่นอะนะคะไม่งั้นเวลาถ่ายเราก็จะเจ็บอันนี้เป็นของ
ก็คือมาจากร่างกายปกติ
มันนั้นมาจากร่างกายปกติค่ะ
ครับ
คุณพี่บันทึกทุกอย่างในสมุดใช่ไหมครับ
ครับผม
ลองดูนะฮะรายการวันนั้นอ่ะอุจจาระแข็งหรือเปล่า
เอาอันนี้จริงๆฮะ
เออโอ
มาความจ้ริง
เนี่ยคุณลุงเป็นคนที่มีวินัยมากเนี่ย
อันนี้คือผมว่า07นะผม07 7 โมงเช้าอ่ะพูดง่ายๆผมทานบิมลงไปก่อน2 เม็ดก่อนกาแฟ ปวดข้อศอกและข้อนิ้วมือกล้ามเนื้อแขน เหมือนเมื่อวานก็คือมีอาการเล็กน้อยตามธรรมดา คราวนี้ ตาอาการเหมือนวันที่1 สิงหาก็คือไม่มีขี้ตา คือตานี่แต่ก่อนนี่พอถ้าดื่มเหล้ามากๆปุ๊บนี่เอาแล้วตื่นเช้ามาเนี่ยตาบางทีลืมไม่ขึ้นเลย
อืม แฉะเออ
มันไม่ใช่มันแฉะมันแห้งคา
โอ
มันแห้งคา
้ อืม
เหมือนเด็กเป็นไอ้ตาแดงนั่นแหละ
ครับครับ
ตื่นมาต้องเอานมแม่ไปหยอดใส่
อืม
ตอนนี้ เรื่องท้องเนี่ยถ่ายปกติดีไม่มีอาการอืด ลม ก็แล้วก็ผายลมก็ปกติ คือตอนนี้คือมันทุกอย่างมันดีขึ้นละหมอ ผมก็เลย มันเริ่มกินบิมเนี่ยอันนี้คือกินบิมเนี่ย2 เม็ดก่อนอาหารเที่ยง
ครับ
ใช่ไหม พอดื่มเหล้าเสร็จอะไรเสร็จก่อนนอนฟาดอีก2 เม็ด
เออ
กินอีก2 เม็ดตอน6 ทุ่มเนี่ยผมเขียนไว้แล้ว6 ทุ่ม
มันจะไม่ได้ผลนะใช่ไหมฮะอาจารย์ อ่ะเดี๋ยวผมว่าอาจารย์พิเชษตอบได้ฮะ
ผมยังตอบไม่ได้อยู่ดี <laughs> ผมคิดว่าอย่างที่อาจารย์นำไพว่าเป็นการบังเอิญคือถ้าจะพิสูจน์อีกทีว่าแคปซูลทำให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไปใช้สีแคปซูลอีกทีแล้วผมคิดว่าคงไม่เป็นนะฮะแต่อย่าไปดื่มเหล้าแบบเมื่อกี้เนี่ย
ครับ อืม
<laughs> อย่าไปกลับก็มันอาจจะมันมีการกระตุกกันหรือเปล่า
เออ เออถ้างั้นผมถามเผื่อเลยอาจารย์อย่างการดื่มเหล้ากับบิม
คือมันไม่น่าจะไม่มีผลอะไรแต่มันจะมีผลกับโรคที่เป็นอยู่ไงอย่างเก๊าท์เนี่ยดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้นะกำเริบ
อืม ใช่
แต่มันทำไมมันปกติล่ะฮะหมอ
ก็มีอะไรกดไว้อยู่เลยฮะ
เอ้ยลืมไปผมไม่ได้ดื่มเหล้านะดื่มเบียร์ลืมไป
อ๋อ
เบียร์
พอกันละครับมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกนะ
ไม่คือชกกับพี่ไม่ได้เราไปชกกับน้อง
โอ้ เอางี้ก็เบาๆแล้วกันเรื่องเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับจะได้มีสุขภาพแข็งแรงทุกวันนี้ยังบิมอยู่ทุกวัน
<laughs> อยู่ทุกวันครับ
วันละ2 เม็ด
วันละ2 เม็ด
อาการปวดเข่าปวดข้อหัวไหล่
ไม่มีเลยไม่มี
หายไปเลย
หายไปเลย
สุขภาพแข็งแรงไหมฮะ
ก็ วันที่26เดือนหน้านี่ก็เต็ม68
โอ้โห
เต็ม68ตอนนี้ก็ยังพูดง่ายๆเห็นสาวๆไม่ค่อยได้เท่าไหร่
แสดงว่ายังเตะปี๊บดังเลย
ไม่ใช่แต่ปี๊บเราเตะขอนไม้ยังได้เลย
เอาละครับขอบคุณทั้งสองท่านนะครับขอบคุณมากครับโอ้ดูไม่เหมือนคน60 68เลย